สวัสดีคนดูประชาชนทั้งหลาย ข้ามีนามว่าจ่าGun55620เรียกชื่อเล่นสั้นๆว่าจ่ากันก็ได้นะ นี่จ่าครับ อ้าวมีอะไรพลทหาร Shamber ผมยังไม่ใช่ทหารนะครับ นั้นประชาชน Shamber แล้วกัน จ่าครับผมมีเรื่องจะถามว่ามา คือจ่าคิดว่าจ่าจะสามารถเอาชนะพวกซอมบี้พวกนี้ได้หรือเปล่าครับ มั่นใจแน่นอน 100% โอเค โอ้โห นี่ด่านใหม่แล้ววะเนี่ยโคตรสวยเลย จ่าครับผมไม่เคยเห็นด่านนี้มาก่อนเลยฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน น่าจะเป็นด่านใหม่แล้วเนี่ยโคตรสวยเลย เหมือนจะเป็นเรือเหรอ เราอยู่บนเรือเหรอ เรือหรือไม่ก็ตึกนี่แหละ โอเค เอาเป็นว่า โอเค รอบหนึ่งละ โอเค เหมือนจะเป็นบนตึกนะ โห โคตรเท่เลย โคตรสวยฉันได้ยินเสียงซอมบี้ โอ้ยชัดเจนนี่ ไอตัวเกาะ reload ก่อน แต่ฉันจะป้องกันเสาวิญญาณตรงนี้โอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นี่ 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 ใช้ก๊อกหน่อยดีกว่า จ่าโคตรโหดเลยครับ ใช่ ฉันโคตรโหด นี่ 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 โอเค เราผ่านรอบหนึ่งมาได้แล้ว แล้วของกระสุนอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น จ่าครับ อะไรเหรอ เกมบั๊กหรือเปล่าครับ ทำไมคะแนนมันไม่ขึ้น ไม่รู้เหมือนกันนะ เกมน่าจะบั๊กหรอมั้ง จ่าครับมันมากันเพียบเลย ฉันเห็นแล้ว ยิง บาซูก้า รวมไปกันแล้วก็บาซูก้า หายไปเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ย ลืมไปว่ามันโดนตลบ ข้ามหัว หัวเลย มารวมกันละแล้วก็ยิงนี่ตายหมด นี่ไปคิดแม่งเลยเผาขนเผาขนโอเค ลบ นี่เล่นแบบมุมมองนี้ดีกว่า แม่งมากัน เฮ้ยได้อาชีพเป็นด้วยช่างแม่ง เดี๋ยวโอ้ยแบบนี้พอดี โอเคแต่วิญญาณสีน้ำเงินเต็มละโอเค จ่าโคตรโหดเลยครับใช่ฉันโคตรโหด ไลท์เซเบอร์ บาตูก้า โอ้โหโอ้โห frame rate โอ้โหกระจกแตกด้วย ว่าแต่จ่าเล่นโหมดอะไรนะครับโหมดยากนะ โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันมากันเยอะ เนี่ยโอ้ยได้อะไรมาวะเนี่ย จ่าครับมันอาจจะมีตัวมาข้างหลังก็ได้นะจริงไหนๆวะโอ้ชัดเจนได้พูดถูก หลบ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 เพื่อตรงนี้คือพยากรณ์นะโอ้ยโอ้โหโอ้โหหลบอะไรของกูเนี่ย โอเคแม่งโอ้โหขนาดนี้แม่งก็ตีโดนดิ รอบนี้ frame rate ไม่ตก ไม่ตกมันอยู่ดีว่ะ โอ้ยเสายาสีแดงเต็มแล้วโอเคไหนๆก็ไหนแล้วเปิดป้อมปืนเลยดีกว่า นี่ อ๋อค่าคะแนนอยู่ตรงนี้ดีกว่า ก็คิดอยู่ว่าไอ้ทองคำนี่มันคืออะไรวะมันคือคะแนนหรือเปล่าไม่ใช่คะแนนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโอเค
กูแค้นไอ้เหี้ย
โอ้ย mini boss นี่ เออ เออจะใช้แต่ lightsaber อย่างเดียวไม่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  ใช้ปืนอื่นก็ได้แต่อันนี้จะใช้ lightsaber ป้องกันตัวเองแหละ มาเข้ามา rocket เออ นี่เอายิงติดแล้วนะยิงติดโต๊ะ นี่ไอตัวระเบิด ตรงนั้นซอมบี้ธรรมดาสองสามตัว จ้าครับผมไปหาแฟนก่อนนะครับเออแล้วแต่เองดิเดี๋ยวข้าจะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนโอเคไอ Shamber มันไปหาแฟนแล้วข้าก็ต้องมาโซโล่พูดคุยกับคนดูคนเดียว นี่ บอสตายหา เดี๋ยวเนี่ยมันไม่ได้ นี่ เออ นี่โอ้เปลี่ยนด่านแล้ว โอเคเราถึงด่านที่เราต้องสู้กับพวกซอมบี้ที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วจ้าครับผมกลับมาแล้วเออดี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 สุ่มอาวุธด้วยดีกว่าโอเค ดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน ดูซิว่าเราจะได้อะไรกันนี่ อะไรวะเนี่ยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหปืนอะไรไม่รู้แต่โคตรเท่เหมือนกัน ไม่ ปืนอะไรไม่ ไม่ลบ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  ลบ ลบแล้วหันกลับมาแล้วยิงดิยิงเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหปลดล็อกอะไรอีกวะเนี่ยโอเคตอนนี้เรากำจัดซอมบี้ได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรแล้วนะ โอเคตอนนี้ซอมบี้มันเหลือน้อยมากๆแล้วเพราะฉะนั้นจะฆ่าแบบไม่รีบแล้วกันนะ นี่ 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 นี่นี่เป็นไงล่ะฉันโคตรเก่งเลยใช่ไหม Shamber ใช่จ่าโคตรเก่งเลยเราชนะแล้วจ่าใช่ เราชนะแล้ว โอเคคุณดูตอนนี้คลิปก็จบลงไปแล้วนะครับคุณดูคิดว่าจ่าการนั้นเขาเก่งไหมครับผมคิดว่าเขาเก่งมากเลยนะครับผมใช่ฉันมันโคตรเก่งโอเคจบคลิป